สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องอันดาชยานุชวันนี้ตอนนี้วาเลนจะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
หนู
จะกลับกรุงเทพแล้ว เดี๋ยวเราไปส่งวาเลนกัน
หนูเป็นคนเกลียดหมา
เกลียดหมากลับพาวาเลนมาซื้อโรตีก่อน เขาบอกอยากกินโรตีใช่ไหม
อุ๊ย
ไวโอกับอันดาเข้าเซเว่น ได้อะไรนะโอได้อะไรนะ
ได้ลูกอม
อ๋อได้ลูกอมด้วยเหรอ
ที่อันดาเขาให้หนู
เหรอกันแล้วใช่ไหมอ่ะ bye bye ก่อนดิ bye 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 วาเลน bye bye หน่อยวาเลนวาเลน ไวโอ bye bye เร็ว ไวโอ แน่
เยอะ
แม่บอกให้กินข้าวเยอะๆ นี่ดูสิกำลังไปแล้วแมวกระโดดมาถังเงินก็กลับไปแล้วครั้งนี้ไม่ลืมหมา ครั้งที่แล้วลืมหมา เดี๋ยวเจอกันใหม่เดือนกุมภาพันธ์วันเกิดวาเลนเดี๋ยววาเลนมาเดือนกุมภาพันธ์ได้ไปส่งวาเลนกับไวโอแล้ว วาเลนนิสัยครั้งนี้ก็น่ารักขึ้นมานิดนึงแต่นิดนึงงอนเหมือนเดิมใช่ไหม ส่วนไวโอน่ารักมากคิดถึงแม่ไวโอก็น่ารักใช่ไหม ตัวจะบอกให้วาเลนเป็นพี่ไวโอแต่ไวโอน้ำหนักเยอะกว่าวาเลน แล้วเดี๋ยววาเลนก็จะมาในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตอนนี้มีคนเห่อละ เห่อ เขาเรียกอะไรนะ ที่ถือกล้องไม้ตั้งกล้อง
สูงจัง
อ๋อไม้เซลฟี่เขาเรียกไม้เซลฟี่ ตีกอล์ฟแล้ว เดี๋ยวเดือนกุมภาพันธ์ เดือนกุมภาพันธ์วาเลนก็จะมาเพราะตรงกับวันเกิดวาเลนจะบอกให้ วาเลนนะเกิดวันที่14กุมภาเกิดวันแห่งความรักเลยชื่อวาเลนไทน์
แต่ว่า
ส่วนไวโอ
คำว่าทายไง
ใช่ชื่อวาเลนเฉยๆแต่เราเลยตั้งให้วาเลนไทน์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
อ้าวแล้ว ไวโอล่ะไวโออ่ะมันไม่ตรงกับวันอะไรเลย
ใช่อันดาก็ไม่ตรงวันเลยส่วนตากล้องเนี่ยตรงกับวันสงกรานต์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แต่หนูเกิดเดือนเดียวกับตากล้อง
โอเค
ขนาดไม่ใช่พี่น้องกัน
เกิดวันที่25อ่ะปิดคลิปแล้วนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
เป็นดาบพิฆาตอสูร
เจอกันคลิปหน้า มั่ว